สวัสดีครับพบกับ Hobby Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในไลน์ของ Marvel Legends Series นะครับผมก็ ซีรีส์นี้เว็บนี้นี่ก็จะเป็นมาจากภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder นะฮะก็เป็น Thor ภาคล่าสุดที่จะฉายภายในปลายปีนี้นั่นแหละนะฮะผมไม่ชัวร์ว่า ประมาณช่วงไหนนะแต่ว่าก็ได้ฟิกเกอร์มานะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น character ของ Star-Lord นะครับผมก็เป็น หนึ่งในกลุ่มของ Guardian of the Galaxy นะครับผมก็มีบทบาทในภาคนี้จะมากหรือน้อยอันนี้ไม่อาจรู้ได้นะครับผมก็ นะฮะตัวกล่องก็มาในแบบรูปแบบ Windows นะครับผมก็จะแบบเป็นเฉียงข้างอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะเห็น art เป็น art ของคริสแพทนะครับผมนักแสดงนะก็ถือว่าเป็นตัว art ของภาคนี้ที่ท้องฟ้าจะออกเป็นแนวแบบ สีรุ้งๆนะจะเป็นแบบโทนสีฉูดฉาดหน่อยนะครับผมก็ตามสไตล์ของผู้กำกับ ไทก้าไวติตินะครับผมก็จะมีสายฟ้าแลบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ทั้งสองข้างก็จะเหมือนกันเลยนะฮะนี่ก็เจาะเฉียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้นะครับผมแล้วก็ มีการ spot UV เงานะฮะก็ตามแถบตรงนี้นะกับตัวหนังสือนะครับผมก็ ถ้ามือคำนี้ก็จะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างของตัว texture ของตัวชิ้นงานนะตรงนี้จะเป็น spot UV เงานะสำหรับตัวรูปนะฮะตรงนี้ก็ Marvel Legends Series นี้ก็จะ spot UV เช่นกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ค้อนสีส้มสดใสนะเป็นค้อนโยเนียที่แตกแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่า BARB ของตัวนี้ก็คือ Marvel's Clock นะครับผมก็มนุษย์ หินปูนนะฮะที่ เป็นเพื่อนของทอนะฮะจากภาคก่อนนั่นเองนะสำหรับ4ปีขึ้นไปนะ ต่ำกว่า3ปีห้ามเล่นนะฮะก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า3ปีนะฮะนี่ก็จะบอก เป็นคำเตือนมาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆนะมีบาร์โค้ดด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะให้เห็นนะฮะเป็น artwork พร้อม bio นะครับประวัตินะครับผมตรงนี้ก็จะบอกว่าในซีรีส์นี้ก็จะมีอะไรมีทอมีMighty Thor นะครับก็คือเจนฟอสเตอร์นั่นแหละนะฮะแล้วก็ กอนะฮะ The God Butcher นะครับผม King Valkyrie นะฮะ Ravager Thor นะครับผม Star Lord แล้วก็ Groot นะครับผมแล้วก็แต่ละตัวเดี๋ยวก็จะได้ buff ต่างๆกันนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูนะฮะก็คือจะได้เห็นไปแล้วสำหรับ ตัว buff ของ คล็อกนะครับผมชื่อออกเสียงยากพอสมควรนะ อันนี้น่าจะเป็น ล็อตฮ่องกงนะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้ สินค้า Hasbro ไม่มีตัวแทนใน Thai แล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะนี่ก็จะบอกว่าเป็น Marvel Legends Series นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น bio อันนี้ขอแปลแบบ สดๆห้วนๆเลยนะ อาจจะมีตกหล่นบ้างก็ขออภัยนะนี่ก็จะบอกว่าปีเตอร์ควิล แล้วก็ The Guardian of the Galaxy นะฮะ กลับมาอีกครั้งนะฮะ แล้วก็team up รวมทีมนะฮะ with Friend New and Old นะฮะ ก็คือรวมทีมนะฮะ มีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ปนกันนะฮะ To defend the galaxy from a dangerous new enemy นะครับผมก็คือ มาพิทักษ์จักรวาลนะฮะจาก ศัตรูตัวใหม่ที่อันตรายนะครับผมซึ่งถ้าเป็นตามนี้จริงก็น่าจะบทเยอะอยู่นะ ฮะก็รอลุ้นกันนะฮะไม่ใช่มาแป๊บเดียวหายนะอันนั้นฮานะก็ ซึ่งมาเวลสับขาหลอกเก่งนะฮะแล้วก็ตัว art นี่ก็เท่สุดๆไปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็แกะแล้วนะ แกะเอา BARB มาต่อนะครับผมก็ ตรงนี้ก็จะ วิธีการแกะก็จะแกะจากด้านข้างนะ เพราะว่าผมลองแกะจากด้านใต้แล้วมันดึงออกมาไม่ได้นะ มันไม่เหมือน Star Wars นะที่แบบว่าแกะมาแล้วถาดรออยู่ข้างล่างเลยนะอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็ขอแกะข้างด้านข้างแล้วกันเนี่ยนะฮะมันกันไว้นะฮะก็เลยต้องแกะด้านข้าง นะครับผมแล้วก็ ตัว background เนี่ยก็จะเป็นรูป effect part เป็นแบบว่าสัญลักษณ์ทอมีแสงพุ่งแบบ มัน ผมไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกเหมือนไบฟอสนะ แต่ในหนังคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าไอ้แสงสีเนี่ยที่เราเห็นแม้กระทั่งในโปสเตอร์มันคือ อะไรนะ ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์หรืออะไรหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็ คู่มือไอ้ไม่ใช่คู่มือเลยห่างไกลเข้ามาคู่มือ อันนี้น่าจะเป็นคำเตือนนะก็รู้สึกว่ามันจะมีการพับแบบใหม่นะ แต่ก็ให้ดูพัฒนาการเฉยๆนะแต่ข้างในก็ ไม่ต่างจากเดิมนะก็นอกจาก BARB ที่เป็นช่วงแขนของครอกแล้วเนี่ยก็จะมีปืน blaster 2กระบอกนะฮะแล้วก็ตัว ปีเตอร์ควิลนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผม เอาละครับมาดูรายละเอียดของ detail ของ ActionFigure ของตัว Star-Lord กันนะครับผมก็ตัวนี้นี่ก็คืออย่างเงี้ย นะฮะตัวนี้ก็คือจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับผมใน ส่วนของ ใบหน้านะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะก็คือถ้าถามว่าปั้นได้เหมือนคริสแพทนักแสดงไหมก็เหมือนนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ดูไม่เหมือนเลยเนี่ยก็คือส่วนบริเวณเครานะครับผมที่ว่ามันจะทาเป็นปื้นเลยนะมันไม่ใช่แบบว่าการเกลี่ยแบบ เนี่ยแบบภาพไอ้บนกล่องอ่ะมันจะมีการแบบว่าเล่นฟอร์มเล่นอะไรของตัวเขานะแต่ว่าพอตัวเป็นตัวงานจริงๆอ่ะนะฮะก็จะ ลงสีเป็นปื้นอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ว่างาน detail การปั้นอะไรเนี่ยถ้าแบบจัดมุมดีๆหลบมุมไอ้ตรง ไอ้เขาที่เป็นปื้นๆอ่ะก็คือ เหมือนอยู่นะครับผม ก็คือต้องเอาไป repaint ไปแก้กันนะฮะตรงเขาตรงนี้นะฮะถ้าลบแก้อะไรได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนผมนี่ก็ปั้นออกมาได้ค่อนข้างละเอียดอยู่นะก็เป็นทรงของ Star-Lord เลยนะหันหลังก็คือใช่เลยนะครับผมแล้วก็สีก็จะเป็นสีแบบ ด้านๆนะครับผมแล้วก็ ตัว ชุดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าชุดดีไซน์ของประจำแบบภาคนี้นะสไตล์ของแบบว่าไทก้าวาติตินะที่เป็นว่าจะออกแบบเฉดแบบสีแบบ 80 หน่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวชุดเนี่ยจะมีความเป็นแบบว่า part ที่เป็น soft เยอะหน่อยนะอย่างเช่น ตัวสายคาดนี้นะฮะก็จะนิ่มๆนะครับผมแล้วว่าลงสีเงิน metallic ไว้นะครับผมแล้วก็ตรงชุดเนี่ยก็จะมีแถบของ สี น้ำเงินเข้มๆนะสีแบบเกือบจะสีกรมนะฮะ แล้วก็ตามชุดก็จะมี detail นะแต่ว่าในส่วน detail เนี่ยหลายจุดก็จะปล่อยนะอย่างช่วงไปที่เป็นแบบตัวคลิปตัวกระดุมอะไรเงี้ยจะปล่อยเป็นเนื้อตัว soft เลยนะฮะแล้วก็ตรงผ้าคลุมเป็น soft นิ่มๆนะแต่ว่า detail การปั้นละเอียดอยู่นะแต่ว่า มันเกิดการปล่อยสีกันขึ้นนะแล้วก็ช่วงหัวไหล่นี่มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะมี ส่วนของการที่เป็น texture นะฮะแบบขรุขระด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ย สายคล้องนะก็คือปล่อยรู้สึกว่า งานไอซีรีส์นี้คือไอเว็บเนี่ยคือปั้นดีนะแต่ว่าเรื่องสีนี่คือปล่อยหนักมากมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ข้างในเสื้อนะครับผมก็จะเป็นแบบเหมือนเสื้อกั๊กอะไรเนี่ย ก็อ๋อนี่มันจะเป็นแบบว่าสายคาดคลุมเสื้ออีกทีหนึ่งนะแล้วก็ข้างในก็ถือว่าลงสีละเอียดอยู่ในระดับหนึ่งนะอย่างซิปอะไรพวกนี้นี่ก็คือทำละเอียดเลย นะครับผม แล้วก็ช่วงแขนเนี่ยก็จะมีเกราะนะฮะมีเกราะนี้ก็จะเป็นชิ้นแยกนะก็จะเป็นแบบ soft หุ้มทับข้อต่ออีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ สนับตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น part ชิ้นเดียวแปะไว้อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนถุงมือนะถุงมือนี่ก็ มันแบบออกลักษณะแนบเนื้อนะแต่ว่าอันนี้ดูแล้วเหมือน เหมือนแบบ ไม่ได้ปั้น แยกอะไรเลยนะคือเหมือน ลักษณะลงสีหลอกนะว่าให้ ดูแยกเป็นถุงมือหรืออะไรประมาณนี้นะ ใช่จริงด้วยมันไม่ตรงนี้คือแบบทาสีหลอกเอาเลยนะถือว่าแย่อยู่ตรงนี้แล้วก็ ไหล่ทางด้านซ้ายนะครับผม นะ ก็จะไม่เหมือนทางนี้นะก็สองข้างก็คือดีไซน์มันจะไม่สมมาตรกันนะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตัวเกาะหัวไหล่เนี่ยมันจะมีการพิมพ์ไล่สีนะระหว่างสี ออก ทองเหลืองกับสีออกทองแดงนะผสมกันนะฮะ ประมาณนี้นะมันจะเป็นเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะทำให้งานดูมีมิติในระดับหนึ่งแล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนะยกแขนนิดนึง นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นช่องมีเดือยยื่นออกมานะให้เอาปืนใส่ได้นะครับผมแล้วก็ detail ของปืนเนี่ยก็ เป็นพลาสติกสี gunmetal นะก็จะเป็นพลาสติกสีดำสีเทาใส่กากเพชรนะฮะแต่ว่าก็ดูวาววาวกว่าที่ผ่านๆมานะแล้วก็ลงสีทองด้วยนะฮะ detail ก็ถือว่าใช้ได้ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มือก็จะเป็นมือแบบนิ่มนิ่มๆหน่อยแต่สังเกตว่าข้างในนี่จะไม่ทาสีเลยนะแล้วก็จะเห็นชัดเลยว่ามันจริงๆอ่ะเขาปั้นมาเป็นมือเปลือยๆเลยนะ เห็นนะ เดี๋ยวนะ ปั้นมาเป็นมือเปลือยๆเลยไม่ได้เป็นแบบว่าถุงมืออะไรค่อนข้างลักไก่อยู่นะ Hasbro อ่ะนี่วิธีการใส่ก็จะใส่ประมาณนี้นะซึ่งถ้าสังเกตดีๆอ่ะนะฮะ ก็ ตอนที่ มันใส่อย่างเงี้ยนะฮะมันดูจะหนาเทอะทะแปลกๆใช่ไหมก็คือต้องแล้วก็อีกอย่างมือมันก็จะเป็นแบบว่า มือหงิกๆนะฮะ ซึ่งถ้าเอามาถือ figure จะดูสมดุลกว่าเยอะเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หัวเข็มขัดนะครับผม ก็จะเป็นสีเงิน metallic นะฮะ detail ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะตรงนี้ก็จะมีแบบ เป็น texture ของวัสดุที่มีความแตกต่างกัน นะครับผมเดี๋ยวผมบีดูข้างหลังก่อนนะกางเกงก็จะประมาณนี้นะครับผม มีรอยยงรอยยับในข้อต่อนะ แล้วก็รองเท้าบูทนะครับผม ก็จะไอตัว grip lock นี่ก็ทาสีเงิน metallic ไว้ดูแวววาวในระดับหนึ่งนะ ตรงนี้จะเป็น detail นี่อันนี้ก็จะเป็น รองเท้าก็ detail ก็ค่อนข้าง ไม่ถึงกับคมมากนะแต่ว่าเห็นชัดอยู่นะ อาจจะมีสีเลอะบ้างนะครับผม นะครับก็รองเท้าก็จะประมาณนี้นะฮะด้านใต้ก็ จะแบบคว้านเหมือนเดิมนะตามสไตล์ Hasbro นะฮะก็จะ ระบุเป็น Marvel นะครับผมปี 2022 นะฮะ ผลิตในอันนี้จะเป็น Hasbro นะครับผมมีปั๊มตาประทับแล้วก็ ผลิตในเมืองจีนนะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือผ้าคลุมข้างในไม่มี detail อะไรเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ในส่วนของตัว Action Figure นะครับผม แล้วก็ปืนเนี่ยเป็นไปได้ก็คือแล้วแต่ชอบนะก็คือจะเหน็บไว้อย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเอา ติดไว้ที่มือนะฮะแล้วแต่ชอบเลยแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันใส่มือมันจะดูดีกว่าเยอะเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าใส่ด้านข้างมันจะหนาๆอย่างที่บอกไว้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาละครับมาดูในส่วนจุดขยับกันนะครับผมหัวหมุนได้รอบนะก็หมุนได้รอบแต่ว่าติดตรงคอปกเสื้อนะครับผมแล้วก็เป็นบอจอยนะครับมีบานพับอยู่ด้านในนะครับก็สามารถทำให้ก้มได้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะก้มประมาณนี้เงยประมาณนี้นะครับผม ก็โยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ แขนเนี่ยก็ มันจะติดดีไซน์ตรง เกาะไหล่นะที่เป็นซอฟที่มันติดอยู่กางได้แค่นี้นะครับผมแล้วก็ถ้ายกขึ้นนะฮะก็จะกางได้ประมาณนี้นะฮะกางได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ตรงนี้จะมีจุดหมุนอยู่นะครับก็หมุนได้ในระดับหนึ่งนะเพราะมันก็หมุนได้รอบอยู่นะ หมุนได้รอบแหละนะฮะแล้วก็ ตรง ข้อพับศอกนะฮะก็ พับได้2จังหวะนะครับผม มือหมุนได้รอบนะครับผมแล้วก็มีจุดพับตรงนี้นะครับผม นะพับอย่างนี้ปึ๊บ เดี๋ยวนะ บิดอย่างนี้อย่างนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเอาปืนออกก่อน นะเดี๋ยวเอาปืนออกก่อน เอวนะครับผมก็หมุนได้รอบนะครับผมปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับผม เตะข้างได้ประมาณนี้นะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับเตะไปข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับผมเตะไปข้างหลังล่ะ ติดก้นนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้มีคัดจอยนะหมุนได้รอบอยู่เดี๋ยว ปึ๊บหมุนได้รอบปั๊บ จึ๊กนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับพับได้2จังหวะนะครับผมปึ๊บอย่างนี้ นะครับผม ปั๊บแล้วก็เท้านะฮะบิดเฉียงได้งี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับผม บิดไปข้างหน้าได้ประมาณนี้นะฮะบิดไปข้างหลังได้ เยอะอยู่นะ ประมาณนี้นะครับมาดูส่วนสูงกันนะฮะว่า Star-Lord ตัวนี้สูงเท่าไหร่นะครับผมก็ ตัวนี้นี่ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ16 เซนครึ่งนะครับหรือประมาณ6นิ้วกว่าๆนะครับผม แล้วก็ เทียบกับ Iron Man นะฮะจาก Infinity Saga นะครับผม เทียบกับ Thanos นะครับจาก Infinity Saga นะครับผม เทียบกับ Spider-Man นะฮะจากSpider-Man Far From Home นะครับ เทียบกับ Clock จากภาคเดียวกันนะครับผม เทียบกับ Spider-Man Integrated Suit นะครับผมจากSpider-Man Far From Home นะครับ ก็จบที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิวนะฮะ ActionFigure จากไลน์ Marvel Legends นะครับผมจากเว็บ Thor Love and Thunder นะครับผมใน character ของ Star Lord นะครับผมถ้าเพื่อนถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามชมคลิปใหม่ทางช่องด้วยนะฮะ Hobby นะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ขอท่านประสบโชคดีมีมณิชัย สวัสดีครับ